กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุผู้สู่คนบ่ว่าสิอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพี่น้องเนาะก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวเตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่าวเตียงก็สิเข้าไปทางอ่าบ้านดงพุงเนาะเมืองไชยบุรีแขวงสะหวันนะเขตอ่าบ่าวเตียงสิเข้าไปหา ลูกสาวหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเฮือนน้องสายไหมมื้อนี้ก็กำลังสิยกอ่าเสาหรือว่าตั้งเสาขึ้น อ่าให้เพิ่นเนาะเป็นมื้องามยามดีพ่อแม่พี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็บ่เตียงก็สิเข้าไปซอยน้องเพิ่นแล้วก็สิเข้าไปอันน่ะ เบิ่งความเรียบร้อยนั่นแหละเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าบ่เตียงเป็นคนรับผิดชอบเฮ็ดเฮือนให้น้องหรือว่าอ่าลูกสาวน้องสายไหมเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้ก็บ่เตียงไปแวะตลาดเมื่อกี้นี่ก็พี่น้องออกมาแต่เช้าอยู่แต่ว่าไปแวะตลาดซื้ออาหารการกินเนาะไปให้สร้างแล้วก็ไปให้คนมายกเฮือนยกซานพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปไปเบิ่งไปชมนำกันตอนนี้เพิ่นก็น่าจะกำลัง อ่าเริ่มอึกกระทึกอยู่พ่อแม่พี่น้องเลยเนาะยกขึ้นแบบเพื่อนน้องทงนั่นแหละแบบเดียวกันหาคนยกกันขึ้นพี่น้องเลยก็ใช้ปริมาณหลายอยู่พอสมควรเนาะไป อ่าไปเบิ่งไปชมนำกันว่ามีทีมงานผู้ใดไปนำแน่มื้อนี้พี่น้องเลยไปเบิ่งไปชมนำกันก็น่าจะหลายคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ โอเคพี่น้องตอนนี้ก็ฮอด อ่า บ้านน้องสายไหมเป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเลยเนาะ อ่า แดดๆเนี่ยนะมื้อนี้พี่น้องเอ้ยป๊าดโธ่ นี่บ่ค่อยหนาวปานใดเนาะ อ่าสองสามมื้อก่อนนะพี่น้องเห็นหนาว โอ้ บ่เตียงลงมาแต่เหนือปั๊บ ร้อนปุ๊บเลยพี่น้องเอ้ย อ่าโอเคเนาะฮอดเรียบร้อยแล้ว เอ้า โอ้โหกำลังอึกกระทึกอยู่พี่น้องเอ้ย โอ้ โห เนาะ อ๋อบ่าวบุญก็มาบ่นี่รถบ่าวบุญ พี่น้องเอ้ย นี่ยังเห็นบ่จันยังบ่เห็นรถบ่จันเนาะ โอ้และบ่ฮู้ว่าสิมาจักคนพี่น้องเอ้ย ปึ๊บ อียา อ่าโธ่ยกขึ้นแล้วเสย <laughs> เอ้าคือแล้วไวแท้พี่น้องเอ้ยมื้อนี้เนาะ โอ้ เอ้า ไผมายกช่วยเพิ่นบัดนี้พี่น้องเอ้ยคือแล้วไวแท้ อ่าพอคุยกันเมื่อวานนี่ ทางอ้ายเพิ่นบอกว่าบ่มี คนเนาะเพราะเฮาก็บอกทีมงานมายกช่วยกันพี่น้องเอ้ย เบายาวกับเบาบุญหักมาเนาะแต่ว่าบัด เพิ่นคือยกแล้วแล้วพี่น้องเอ้ยโอ้ เดี๋ยวลงไปเบิ่งนำกันเนาะ โอ้โธ่เอ้า คือแล้วไวแท้ สบายดีบ่ยาวโอ้สบายดี อ้าว
บ่ทันดอกเจ้านะ
คือเป็นแนวนี่
เพิ่นได้ทีมงานมาใส่
บ่ โอ้ โดย คือคือเลี้ยวไว้แท้บัดนี้ สบายดีไอ้ คือยกไว้ว่าแท้
หาจ้างเพิ่นได้บ่เตียงรถไถเพิ่นพร้อม
บ่ บ่โธ่
คนผู้ละห้าสิบเพิ่นไถแสนห้า
อื
เกี่ยวเสาไม้เพิ่นมีคน
ม บ่มีคนบ่
บ่มี
โอ้
แต่ย้อนเพิ่นมาส่งปูนแล้วเพิ่นมาย่อซอยเช้านี่
อ๋อ พอดีอันน่ะ คนมาส่งปูน
แม่นเด้เฮือนเพิ่นใกล้นี่
สั่ง โอ้ก็ได้หาหาเพิ่นซอยเลย
อยู่ซ้ำเนี่ยนี่เด้ หาเพิ่นซอยเพิ่นก็ซอยจนแล้วเลย
โอ
ฮะ
้
บ่คนย่อเลยครับเพิ่นเอารถฮุนไดมาใส่
รถไถ
รถไถ เอาเกสเสามานี้
อื
จ้างรถไถเขาเจ้านี่
ม จะคนอันอันน่ะปูนเพิ่นมา
สาม
สามคน โอ้ <laughs> สวัสดีบ่บุญ
สบายดีเนาะ
อ่า
แดดมาเตียงไง
บ่เจ้าก็มาบ่ทันบ่
บ่ทันบ่มีไผทันจักคน
โอ้
มาสิอำอยู่
นี่อย่าได้เจ้าได้บุสรุปทีมงานเนี่ยบ่มีไผทันจักคนเลยนี่เนาะ อืม
มาก็เห็นเสาสุกโลอยู่เทิง
โดย อืมเพื่อนน้องธงคือว่าจนนั่นเนาะอ๋อ
มันอยู่ไกลเลยมันนักป้อมนะ
อืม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 
หลวงเนาะ
อ่าที่โทโอ้พี่น้องเอ้ย อืมสามซ่าสามซ่า <laughs> สบายดีไอ้สบายดีน้องสบายดี เออแล้วแหละ จวดขนาดเนาะ โอ้เดี๋ยวนะขออนุญาตนี่
เพราะว่า
อ่าเป็นอะไรคือวาวจวดจ้าดแท้
เพราะว่ามันมีทีมงานอันนั้นมาส่งปูนแหละ
มีทีมงานส่งปูน
โดยเพิ่นแห้งเด้
โอ้เฮงบ่
แห้งเพิ่นย่อเสาแล้วเพิ่นเพิ่นเพิ่นเว้าแบบอันอันน่ะเคยยกยกกล้ามนะข้างละสี่สิบห้าโลยกขึ้นเพิ่นว่า
อ๋อ อ๋อคือคือเพิ่น
เพิ่นเคยฝึกกล้าม
อ่าพวกเคยฟิตเนสบ่
ก็ก็เบิ่งก็แห้งอะไรเพิ่นเอาปูนลงเพิ่นว่าตั้งที่หัวมันสองศอบเลย
อื ม
เพิ่นโซ่
เอาปูนนี่ตั้งที่หัวช่องสอบ
สองศอบ
อ๋อแสดงว่าได้นักกล้ามมา
อ่า
ยกเชาช่วยใช่ไหมนี่บ่
โดยโดยโอ้โดย
เพิ่นมาส่งปูน
โดย
อ่าปูนอันน่ะ
ปูนแดง
บอลี่ส่งมาสั่งมาให้นะ
โดย
อ่าและจะคนเพิ่นมาน่ะ
สามสามคน
สามคนก็เลยเพิ่นมาหลายๆคนก็เลยฮุบเลยบัดนี้
ครบเลยก็
<laughs>
พอน้องสายไหมก็ไปหาก็ได้สองคนกับรถไถกับรถ้ไถ
โอ โดยโดยก็เลยช่วยกันเลยบัดนี้
เพราะว่าได้
อ่า
อัน นั่นเพิ่น ว่าสิขอออกออกน้ำมันในซอยเพิ่นแสนหนึ่ง พอน้องสมัยก็ก็สิว่านั่นให้เพิ่นแสนหนึ่งน้ำมัน
ค่าน้ำมันรถรถไถนี้
กา แก่แก่มาใส่
เออบ่เป็นหยังเดี๋ยวบ่เป็นหยังเดี๋ยวเราจ่ายให้เองอันนั้นน่ะอันน่ะ
แก่ใส่ โดย
อ่า ค่าค่าน้ำมันรถ กับ
ค่าน้ำมันรถ กับเพิ่นนั่นแหละกับ
กับคนบ่
กับคนสองคน
อ๋อเพิ่นอันน่ะ จ้างเพิ่นมานำบ่เนี่ยสองคน
คน คนก็บ่ปานใดดอกเพิ่นจะได้ค่าน้ำมันรถเพิ่นเว้า
เอาเพิ่นจะได้ค่าน้ำมันรถอ๋อโอเคโอเคเดี๋ยวเราสิให้เพิ่นดอกค่าน้ำมันรถน่ะ
โดย ลักแก่ คนแบบแบบช่วยกันนะเพิ่นว่า
อ๋อ
เพราะว่ามันมีผู้มีน้ำใจก็มีเด้ซะ
อืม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 
น้ำใจมาทีมงานก็มาส่งปูนมันก็ช่วย
โอ
ถือว่าเพิ่นมีน้ำใจช่วยช่วยเฮาเด้
้ เนาะ คัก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 
ที่จริงเพิ่นมาส่งปูนแล้วก็เพิ่นก็ย้านเสียเวียกเพิ่นเนาะเพิ่นก็เมื่ออันนี้เพิ่นเห็นเฮาย่อเอื้อเอื้อหนักแล้วโอ้เพิ่นว่าย่อเสาบ่เพิ่นก็แล่นเข้ามาเลย
แม่น โอ
ก็เลยหาเพิ่นเลย้ แล่นมาช่วยกันเพิ่น
โดยโอ้มาบ่ทันจะได้ซื้อเอ็มร้อยให้เพิ่นกินนี่เนาะ
โดย
อ่า
โอ้ แถมย่อย่อเสาแล้วเรียบร้อยแล้วเพิ่นว่าถามมีของกินบ่วะ บ่มีแล้วเอามีไปไปเอาปลาอีก
ไปเอาปลาอีก
ปลาน้องน้องสาเพิ่นนี่
<laughs>
เพิ่นขายลดลดราคาให้โลนึงสองห้าพันกีบ
บ่
อ่าธรรมดาโลสามสิบห้าปลา
โอ้
ขายลดลดให้อีกโลสองห้าพันกีบอีก
โดย
น้องสาเพิ่นก็ปลาความหลาย
บ่
โดย
โอ้คักคักคักจะ
ก็ ก็ฮู้จักบ่อน
ไปเอาปลาอยู่หนองหนองเพิ่นบ่
ก็ฮู้จักบ่อนบ่อนซื้อแล้วของกินกับมัน
บ่
ไปเอาน้ำเพิ่นก็ได้ปลา
เอาปลาน่ะ
โดย
ปลายังไง
เป็นปลาปลาปากปลาหยังนั่นแหละ
ปลาปากปลาเลี้ยงอ่ะบ่อ๋อ
ปลาเลี้ยงในหนองเลยเลี้ยงปลาในสระเพิ่น
อ่าอ่าอ่า
เฮ็ด ปลาปากปลา
โอ้เพิ่นก็อยู่ใกล้ๆนี้
โดยนี่นะ
อืม
ในโน่นนี่แหละเพิ่นเว้า
โอ้คัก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 ซะ
ทางลงเก่งกระเป๋านี่
อืม โดยโดยโดย
เพิ่นให้นำบัตรเรียบร้อย
ให้น้ำบัตรพร้อม
บัตรโดย โดยบัตร
โอ้ย
ก่อสร้าง
ได้เพื่อนใหม่เลยเจ้าเสียมาพี่กะ
อันนี้นี่
โอ้
บัตรขายก่อสร้าง
โอ
ขายเครื่องก่อสร้างทุก้ชนิดเพิ่นว่า
สั่งโดน
สร้างโดน
โดย
นวัดขายเครื่องก่อสร้างเป็นเป็นเหล็กเป็นหยังเรียบร้อย
คักคัก มีครบ
มีครบหมดครบวงจร
ราคาย่อมเยาบ่ โอ
ย่อมเยา
้ โดยพี่น้องเลย
เพิ่นสามารถติดฮอนแอร์เฮายังได้
ติดเอก็ได้อีก
โดย
ครบวงจรนะบ่อะไรกันเนาะ
ครบวงจร
เออโธ่ คักคักคัก อืม อืมโต
นี่เหลือแค่สามต้นมัน
โดย เทเบิดละบ่นี่
โดย
อ่าโธ่
เอาเอาน้ำพดก่อน ตัวนี้นี่เห็ดสุดท้ายเอาแป้นมาใส่ เอาตัวนี้ก่อน
ดินมันบ่เพียงพี่น้องเนาะ อ่าเพิ่นก็เลย
บอดี้มันค่อยนิดหนึ่ง
โดย
ค่อยกะ
เอ้อบ่เป็นหยังเดี๋ยวก็
จึง
อ่าจังเทนั่นเอา ป๊ากว้างน้อยๆเนาะ
โดย
กว้างกว่าเฮือน
หกหกคูณเก้าก็กว้างแล้ว
กว้างกว่าเฮือนน้องทงหลายเนาะ
โดย
พอจะเฮ็ดให้เพิ่นมันคักๆแน่พี่น้องเอ้ย อ่า
กว้างแล้วใหญ่คำนี้แล้วเหือน
อ่า สุดแล้วเท่านี้เนาะ
สุดแล้ว
ซำซำเฮือนคนเฮาทั่วไปเลยเด้อพี่น้องเอ้ย
โดย
<laughs> ว้าโห
เอาไหมเอาไหมน้อง
เพื่อนแบบมาตรฐานด้วยนะว่าได้ก็ได้ ใหญ่ใหญ่สุดเลยพี่น้องเอ้ยที่บ่เตียงเคยเฮ็ดมานี่เนาะ
ใหญ่สุดแล้ว
ว้าโธ่เสียดายแต่บ่ได้บรรยากาศมาบ่ทันพี่น้องเอ้ย อืม โอ้โหสร้างเพิ่นกำลัง อ่า จัดให้มันเข้า ระเบียบเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เทปูนทับกันนี่เนาะ โอ้คัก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  อืมเฮ็ดช่วยกันพ่อน้องใช่ไหมกันพี่น้องเอ้ย เทนี่แล้วก็แม่นพักก่อนแล้วบัดนี้เนาะ อ่า โดย เวทานี่มันแห้ง อืม คักพี่น้องเอ้ย ฮ้อนบ่น้องล่ะ <laughs> พี่น้องเอ้ย มาชาอันไอ้ช่างมา พักกินน้ำกินในก่อน สักแป๊บหนึ่งก่อนเนาะ อ่าจังโตพี่น้องเอ้ยมันฮ้อนแดด เอ้ย เดี๋ยวไปเตียงไปเอาน้ำก่อน เอ้ย เอ้ย ไปพี่น้องเอ้ย เด้อไปเด้อ อ่า มามามา กินน้ำเย็นก่อน ฮะ โอ้ย ใช้ลูกสาวผู้โลด
สารอ
<laughs> สาวรอสบายดีกละ เออแห้งพายกระเป๋าแห้งคือเข้าบัดน เนาะ อ่า
สารอพี่น้อง
มาเด้อมาเด้อมาเด้อมาก่อนมาก่อน
เบิ่งปากให้
อ่าฮะ
เบิ่งปาก
ปากสีแดงอยู่ โอ
กิน้เลือดมาปะจ๊ะ
ย
บอก
โดย
สารอสารอ
มาเย้าก็ยับไปดีกว่าให้ช่างนั่งนี่ เจ้าบ่ได้เมื่อยไปเลยนะเจ้าน่ะบ่ได้ชอบยกเชานะ
โอ้ ไปกะกำลังใจดิ
อืมกำลังใจ มันเกี่ยวกันยังวะ <laughs> ข่อยว่าว่าบ่ได้เมื่อย เออ
ไปบ่ได้ดิ
ฮะ
ไปต่อบ่ได้วะ
<laughs> รับบ่ทันบ่
หลับบ่ทัน เฮ้อ่ะเชิญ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 ต่อรอ
อ่ะ บ่บุญรบกวนจับกล้องให้นี่โดยอันน่ะ ข้าวเช้ากินแล้วบ่ โอ้กินกับหยังมื้อนี้ โอ้ต้มปลาเลยโอ้มาบ่ทันข้าวเช้าซ้ำไว้กินข้าวเที่ยงแล้วซะเนาะ
เที่ยงแล้วมาเที่ยงได้นี่นะ
มีลาบหลายอย่างอยู่ อ่า
ลาบปากไปอีกแล้ว
ฮะ
ลาบปากไปแล้วนี่
เฮ้ยบ่ได้ให้เจ้ากินได้ ไปซื้อมาให้คนยกเชาผู้กิน
ข่อยก็บายอยู่
มานั่งพี่ สาวปากแดง อ่าใช้ไอ้น้องอันนั้นได้ใช่ โดยเอ้า อ่ะ โดยคือทิ้งแดง อ่ะอันน่ะ โดย
โอ้ยมาเดี๋ยวมันค่อยเบิ่งเนาะ
น้องน้อยนี่ อ่ะเอาละ
น้ำแดง
โดย
กุมารทอง
นี่แหละอ่ะ
ที่เฮ็ดด้วย
อ่า บ่กินก็ย่ากระทิงแดงเดี๋ยวมันดีดโพด อายุยังบ่ฮอด <laughs> อีหล่ากินหยังเจ้าสิกินหยังอีหล่า
นอนกิน
กินบ่นี่ หึ
ข้าวกิน
บ่พอกินกินบ่ ถ่ายรูปซะก่อน เป็นงานเลยเดี๋ยวนี้เอาล่ะมานั่งมานั่งพี่ให้มานั่งน้ำ ฮ้อนแท้นี่เนาะ สบายดีน้องๆน่ะสบายดีพี่น้องเนาะ
ลมบ่ค่อยแห้งเลยเนาะ
เออฮ้อนเนาะมื้อนี้เนาะ ป้าโจ้พี่น้องเอ้ย ฮ้อนขนาดเลย
ใส่เกลือ ใส่เกลือปุดอย่างดีให้อบดี
บ่อ่ะเอาละ อ่าเย็นๆอบผิวบ่
อยู่อบอบยันยันขาวมันคือยันดำ
ยันขาวหรือยันดำ
โอเคครับคุณเจอ อย่างนี้
โอ้นี่แหละเอาไว้อันน่ะกินหรือกินเลยบ่กินแล้วบ่
ข้าวก็กิน
หาก็กินบ่โอ้ซั่นเอาไว้กินก็ได้บัดยากอะ
กินอะไรกิน
นี่น้ำหวาน น้องเอ้ย
น้ำบานน่ะพอดีเลยแล้วนี่จวดรถ
เออน้ำหวานน่ะจวดเราก็ได้นี่
เพราะว่าร้อนๆแม่นมันอากาศมันร้อนเด้
เอาไว้หึงมันบูด อ่า แม่นแม่น
ยัดยัดเข้าตู้ไว้
ยัดเข้าตู้ไว้เออเพิ่นยังบ่อยากเพิ่นยังบ่อยากก็บ่เป็นหยัง
อ๋อมีตู้ตู้แช่แล้วตู้เย็นแล้ว
อืมยังมีตู้เย็นได้อยู่พี่เลย
แม่นแม่นแม่น
บ่คือเฮือนน้องทง
เออแล้วหนึ่งทุ่งก็มีตู้ฮ้อน
<laughs> มีตู้ฮ้อน
มีตู้ฮ้อน
<laughs> โอ้ยมาจะใส่อีกแล้วมันทั้งตู้เย็นตู้ฮ้อน
มีตู้ร้อนตู้เย็นนำบ่
เอาอยู่ในตู้เย็นตัวตู้ฮ้อน
โอ้ย กลางคืนก็ฮ้อนบ่
ฮ้อน
บ่มีไฟฟ้าเนาะเปิดพัดลมก็บ่ได้โอ้ยพี่น้องเอ้ย อืม
อากาศคือฮ้อนเนาะ
ฮ้อนบ่
เนาะ
ฮ้อนสองมื้อแล้วนี่
เขาจะพัดลมให้กันฮ้อนนะ
สองมื้อเลย ตั้งแต่ลงมาแต่เหนือนี่ห้องอันน่ะฮ้อนเลย
ฮ้อน
อ้าโธ่
ไปขึ้นก็ฮ้อนบ่เจ้า ไม่ได้จะพัดลมขึ้นไปให้เด้อไม่ได้
โอ้ฮ้อน
ฮ้อนบ่
เขาเขาไปสู่ใส่
ฮ้อน
อ๋อโดยโดยโดย
ไม่ได้ก็จะขึ้นไปให้
จนว่า มันจะ เกเสือนอนมาได้กับคนนี้
อื
โอ้
ม
เขาบ่ยังหนาวเลย
โดยแสดงว่ายัง อ่า
ไขมันหลาย
โอเค ว่า ว่าว่ากำลังมาชิว่าอ้อมๆอยู่ก็ว่าตรงนะกว่า ไปก็เลยว่าคนยังอ่าเนื้อหนังยังดี ไอ้ล่ะไอ้ล่ะเออโดยอ่ะ
ใจแม่
อ่ากินกิน
เมา เออนั่นแล้วว่ะ
บ่ได้พากันไปโรงเรียนบ่มื้อนี้ ไปแล้วพักเที่ยงบ่
หากมา
เออหากนมาเจ้าก็ไปอยู่บ่
มันมักระเบิด
มันมันมัน
ลืมแหละ
ลืมเลยมันตะกี้ย่านแล้วย่านเอาเองเลยบัดนี้ ว้า
บ่ใส่จักเทื่อติ
เป็นไปบริมมาลอยบัดนี้โอ้ยจะได้เคลื่อนใหม่ไปหัวโหลนหัวยังไป
สารอสารอ
อ่า
น้ำไม่ต้องอาบน้ำเลย
เฮ็ดไป จ้างเฮ็ดแท้
สารอ
อืม
ปากกระเดง
น้ำหวาน
น้ำหวาน อืมแล้วมาถ้วยมากินเด้อถ้วยมาชูกันกินเด้อ
เฮ้ยลาเผื่อ
อืมแล้วถ้วยมากินไป
น้ำหวานเข้ามาได้นะ
เอาถ้วยมาชูลุงกินไป
เอาใส่โต๊ะ
เพราะห่อนพี่น้องเลยเนาะ
ฮะ
อ่า
เอาถ้วยบวง
โอ้มาบ่ทันรอบนี้อ่าเฮือน น้องสายไหมบ่ได้ยกซอยจากเสาเลยพี่น้องเอ้ย อ่าประมาณจังโมงยกแล้ว
เก้า
โอ้
ญาติมีคนมาหนุกสอยนะผู้แห้งสอย
โดย
มาเองนี่ว่ะ
โอ้ยเห็นมันเป็นหมูมาเลยปานนี้ยังเอื้อเอื้ออยู่แล้ว
อืม แสดงว่าแห้งอีดีสิเนาะ
แห้งไง
ป้า
กล้ามใหญ่เลย
เบื้องละสี่สิบห้าโลหนุกหนักเรา
บ่
ต้องเบื้องละเก้าสิบ เดี๋ยวเข้ามีเข้าเข้าช่อง
แสดงว่ากีฬาเก่าแล้วเนาะ
แม่นแม่น
ฟิตฟิตเนสนะว่าได้กับพี่น้องกัน อ๋อ
เชื่อเนี่ยบ่แน่ได้ก็
เชื่อได้ไหม
อ๋อเบิ่งเบิ่งเพิ่นเอาปูนลงก็ได้อีหลี ปูนสองศอกลง
แต่ว่าเพิ่นก็หุ่นใหญ่อยู่บ่
ใหญ่แล้ว
โอ้แม่นแล้ว
คนกล้าม
โอ้คนกล้ามนะเนาะ
คนกล้าม
อ๋อ
คนเป็นเคยมักลิ้นกีฬานะ
โอ้โอ้โอ้ฟิตเนสเพิ่นพี่น้องเอ้ย นักเล่นกล้ามนะว่าแล้วก็
ยันเป็นนักนักยกยกน้ำหนักแขวงสะหวันนะเขตเลย
โอ้ โอ้ น้องใช่ไหมบ่ธรรมดาได้ค่ะนี่โชคดีสุดแล้วนี่นะ
คนมาตั้งเสาดิ
โอ้ ในนักกีฬาทีมชาติพุ่มจักอันนักเอ่อเล่นกล้ามพี่น้องเอ้ยได้รับเพลงสวรรณเขต
รับเลยบ่
ได้รับบ่ได้มายก มันยกช่วยช่างเว้าได้นี่พี่น้อง พอเตียงก็ว่าตามเนาะ
ว่าเก้าสิบโลก็ต้อง
อืมแม่นแล้วแม่นแล้วถ้าข้างข้างโอ้ยข้างหนึงเฮานี่
สี่สิบโล
ชาวโลยังบ่ได้เด้บ่ได้ชาวโลนี่ขึ้นข้างเดียวนี่บ่ได้
ปลาปูหมด
บ่เตียงฮะหิวมันนี่ก็นักเติบบ่หิวมันนี่
ฮะ
อันนี้หิวบ่ลงตรงเตียงยังนักเติบเลย
เออนักนักเสิร์ฟอยู่ได้
ยังจักร้อยแล้ว
นะนี่นี่เปรียบเทียบใช้น้ำนี่นี่กระตุกน้ำชาวลิตรนี่ชาวโลนี่ อ่า
หิวยังเนาะ
เอาเอาบ่คือยังไม่ยกแขนเดียวนี่เอาขึ้นจังซี่บ่ขึ้นได้ชาวโลนี่บ่ขึ้นนะ เออถ้าเอาเอาซองตุกสมมุติว่าอยู่ซองตุกเอาขึ้นจังซี่บ่ขึ้น
บ่ขึ้น
อ่าแต่มันนี่ข้าง อันนี้ใช่ว่าซองตุกกว่าขึ้นข้างเดียวเนาะ อันใช่ว่าสี่ตุกนะขึ้นบ่ถึงบ่ธรรมดาบ่ธรรมดา
เจ้าละตัว
ยังเล่นเบายาว
ฮะ
ละตัวบ่
ว่าเบายาวยังโยกขึ้นเบายาว เบายาว
ขึ้นอยู่บ่
ยังขึ้นอยู่บ่ยัก
ขึ้นบ่ยากว่าขึ้นอยู่ข้างกระตุกเปล่า
ต้องคนแบบยาวเลยคน
บ่
คนแบบเดียวนี่
คนเบายาวเลยแต่ว่ากล้ามกล้ามเราใหญ่เลย
โอ้
เราใหญ่เนาะ
ลายเต็มแขน
ลายลายนี่ก็
ลายนี่แบบเดียวกันเลย
โอ้ยลายเต็ม
ลายลายก็นี่
โอ้ย
บ่คักปานใดเด้อจ้ะนี่แห้งน้ำลายจักบ่
โอ้
ได้อยู่
บ่ได้ลองให้ยกยกผมว่าจะสี่คนนี่ขึ้นอยู่บ่เสา
โอ้ยจุกข่อยบ่ได้บายเลยเวลาอยู่
บ่
มีแต่เอามือแปะไว้ซื่อ
อ๋อ สร้างก็มีตลกอีกเลยพี่น้องเดี๋ยวนี้ว่าธรรมดา
ใส่แต่เสียงนะใส่แต่เสียงเอ๊บ
เออเออบ่
เออเออ
ยกเฮือนรอบก่อนนะกา
นี่คือของเฮงนี่วะ
เออ
เอาถ้วยมาก่อนกินเดี๋ยว
ว่าเป็นเป็นจ้องมาเออเพลง
เอาบัวมาก่อน
บ่
เพลงเขาให้เขาเฮ็ดเพลงเบิ่ง
โอ
อัน้นี้เออเออแต่ข่อยผู้เดียว
<laughs> เสียงก็บ่แห้งปานใดเนาะ
โอ้ยไหน
มาพี่พอบ้านไม่ก็รับถ้วยไม่ใจนะ มันรุดแตกอย่าเห็นนะนั่นเห็นนะ
ถ้วยยังทันได้มาบ่
ถ้วยกระบวง
เกิดพัฒนามา
มาพี่พอบ้านไม่กันลูก
อ่าพี่น้องเอ้ยบ่คือเฮือนน้องทงโดดเฮือนน้องทงก็คนหลายซื่อเนาะ
ไปนำ
คนหลาย
บ่มีคนกล้ามนะ
หลายหลายฮะนักนักกว่าคน
แม่นแม่นแม่นคล้ายๆว่าต่างคนเฮาก็แบบซี้แหละพี่น้องเอ้ยทีมงานก็บ่ได้ค่อยออกกำลังกายก็บ่ได้
ในทีมงานกันนะ
บ่ได้ค่อยแฮงหั้นนะมีแต่อาศัยลายแล้วคือมดนี่นะหุ่ม <laughs> คือมดคือมดนะลุ่ม
ลุมบ่
ต้องขึ้นกับใส่ทีมแล้วดิ
กินเลยกินเลย
แม่น อันนี้แต่เพิ่นมี สี่ ห้า คนนี่ยกสบายเลยหั่นเนาะ
ก็บ่ได้หลายคนซ้ำ
กินนี่
โอ
เนาะ
้ มุ้ยไผทันเลยทีมงานนี่เนาะ
หือ
อื
แต่น้อง
ม
กินตัวนี้บะ
แต่น้องเสือทองก็ยังแต่ได้แต่จับไม้
กินตัวนี้
เดี๋ยวจะไม่
บ่ได้บ่ได้เข้าไปใกล้น้ำเพิ่นซ้ำ
บ่บ่ได้ใกล้เลยว่าน้องเสือทองกับบ่
จับอยู่แต่เป็นเป๊ะๆเลยแล้วเออเออ
อยู่เป๊ะ
โดยแบบ
บ่
แบบพร้อมคือบ่
บ่
ตอนเพื่อน
ไปกินกับเขาแหละแห่ง
เพื่อนน้องท้องน่าหนักหน่วงทะลงในเนาะ
แม่นแม่นแม่น
แต่ละคน
อย่ากินหลายเลยนะ
เจ็บเจ็บมันก็ตกโตคนบางรายนะยังเจ็บกว่าโตอันนี้ธรรมดานี่บ่ได้
อืม
หนัก
อ๋อโดยโดย
คนหลายกว่าเสาเลยเสาเนี่ย
อ่า
จนมีบนเข่าเลย
โชคดีแท้
ไป
คักอยู่คักอยู่
น้องรอนี่
อืม
ไปดูมีคนเลยพาระเบ้าคนนึงในบ้าน หมู่นั้นมาคนมาอีกไปหาปูน
โดยดีแล้วดีแล้ว อ่าจะ โชคดีแล้ว
จะ
โชคดีเลย
จะไม่สั่งมาย่อเสาอยู่
น้องชายใหม่
แสดงว่าบุญของน้องเสไหมแหละ
บุญแล้วบุญน้องชายใหม่แล้ว มีนักอ่า
นัก
นัก
นักกล้าม
ยกยอ
ฟิตเนส
นักกล้าม
นั่งนี้นั่งนี้
นะ
สวรรณเขต
นักกล้ามมายกเสาซอย
แข่งสวรรค์เขตเลยเหรอ
ได้รับแข่งสวรรณเขต
บ่ธรรมดาเลยไอ้สร้างเรานี่
แม่นดีบ่ จังว่า
ธรรมดาน้องธงอยู่ใกล้ยังบ่มีไปช่วยได้ฮะ
ขนาดขนาดอยู่แข่งสวรรค์เขตนั่นสิ
อ๋อ <laughs> แต่กินกับบ่ชวนหมู่น่ะ เอ้ยแซ่บบ่
แค่
อื
โอ้นาง
ม
นางงามแท้
นั่งตะโมงามขนาดอันเท่าไรอ้ายอันน่ะเพิ่นว่าอยากได้นำก็อันเพิ่น
ค่า
รถ
ผู้ละห้าสิบพันสองคนน่ะ ลดให้แสนหนึ่งพอแล้ว
อืม รถละแสนหนึ่งก็พอเนาะสองแสนเนาะ
สองแสนพอ
โดยโดยเดี๋ยวเอาอันน่ะ
ให้หลาย
ต่างหาต่างซอยหั่นแหละเนาะ
น้องตัวเองน้อง
อื ม
ลูกน้ำบ่าว
โอ้ยบ่ให้ก็อย่าไปหยังซะ
ลูกลูกน้อง
<laughs> โดยเอาอ้ายไปให้เพิ่นแหน่เด้อ
ใจกับใจ
โดยอ่าจะได้ซอยกันพี่น้องเอ้ย
ไปอยู่ปัญหาบ่ได้น้องหา
อื
ลูกเอ้ยลูกน้อง
มโดย บ่เป็นหยังรถเพิ่นเนาะเติมน้ำเมือกน้ำมันเดี๋ยวมันเพมันพังมาก็เพรถเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เพิ่น ใช้เฮาไปแบบง่ายนะที่ว่าเพิ่นก็มาโลด
อืม แม่นแม่น
หาอยู่
ต้องอันน่ะ เอารถไถมาแก้ไปมันไกลตะกี้มันคาดการณ์ผิดเนาะ
ของแท้อีพึ่งมา
ก็เลยเอาไว้พุ่นเสาพี่น้องเอ้ยมันยังบ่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 ฮู้ว่าสิลงหม้องใดหั้นนะ
แต่สิ สิปลุกเครื่องยังอยู่พุ่นยังเต้นเนาะพี่เนาะ
แม่นแม่นเต้นดุเต้นดงอยู่คือก็กบถึกเบ็ด เนาะ
บัด
เอาละบัดนี้บ่เต้นไปไสละลงลงล็อกบัดนี้
เต้นบ่ได้แล้ว ทุ่มตีนมันเลยเต้นบ่ได้
อ่า <laughs> เอาปูนเทไว้เด้อบ่
เท่
ตะกี้ตีนยังมาตันขึ้นวะ
มันกินบ่ได้ชมเลยมันเลยเต้น
งามบ่เฮือนเจ้า
งาม
ฮะ
งามได้เห็นแต่เช้า
งามได้เห็นแต่เสาก็ว่างาม
งามเว้าจนม่วนเลยบ่งามเลย
อืม ไปหาเกี่ยวข้าวรับจ้างมาเด้อชื่อหลังคามันเด้อบัดนี้เด้อ
เอ๊ะ เดี๋ยว
โดย <laughs> โดยอีก <laughs> จะกินจะเฮ็ดอันน่ะที่มันบาดปาก
มันสิปาดปลาแล้ว
พอดีอ่าเพิ่นพักเที่ยงพอดีเลยพี่น้องยังจักเช้าน่ะ อืมโดยโดย โดยเทให้มันแล้วนี่ก็พักก่อนแล้วบัดนี้เนาะตอนแลงๆจังมาขุดร่องเทคานพี่น้องเอ้ย
เป้งเขาช่วยแล้วมันก็ไปช่วยให้
โอ
ว่า
้
มื้อแรงมันมื้ออื่นแหละมา มันยาเบิ่งไปเช้าแล้ว
โดยโดย อ่าพอดีแหละเพื่อเพิ่นขุดร่องถะ อ่าขุดร่องแล้วมาเทคานก่อเอวขึ้น แล้วก็ให้น้องชายไหมหา ไปขุดขี้ดินอยู่ทุ่งนามาขบมาถมบัดนี้
กินตลอดหากบ่เห็นอ้วนนะหมู่
เนาะกินหลายก็หลาย
เป็นแม่ท้องจังว่า
อืม
จังบ่มุกนี่คือว่า
แล้วเอาไปไปเออเนาะ
บ่ได้ถ่ายท้องแต่น้อยนะ
เป็นขี้กระตือกไปจัก
<laughs>
ถาม
เรา
ถามชั่วลายนะ
โอ
เอ้ยเว้าในนั้นบ่นี่ขอโทษแม่
้ ขอโทษ
ฮึม
เออขอโทษเบิ่ง
ก่อน
ขอโทษเด้
เ
อ
เอออย่าเฮียนเว้าแม่แบบนั้น
ออ ข่อยเว้าหยอกซื่อเจ้าบ่ได้มีว่าซะ ฮะ
แม่นบ่
มีหยัง
แน่ใจบ่
มีนอน
มีหยัง
ขี้กระตือกในท้อง
มีนอน มีนอน
มีมีนอน
มีบ่ อืมไปไปฆ่าเด้อซื้อยามาฆ่าเด้อ เฮ้ย
<laughs> ขายทอง
ก็ยากระทากินมันบ่เบิดมันบ่ตาย
อื ม โดยโดย
บ่แกะหลายอันได้ก็บ่กินเลย
อ่าไปซะโอเคละบัดนี้เนาะมีแต่ว่า โอ้พี่น้องเอ้ยเล่นตะตีตะตั้งมาพอดีเจอบาลีอยู่ชิโน่เมื่อกี้นี่เผาไปใช้กรกเรียเถอะ <laughs> เล่นตะตีตะตั้งมาแซงคนทางเข้าบ้านนะ ยันเราบ่ทันเนาะพี่น้องมาก็บ่ทันอีหลีเนาะ อ่าโอเคได้ซะพอมาป้าก็เด้อบัดนี้เด้อสิไปเวียกต่อพี่น้องเอ้ยพุ่นแหละสิไปอันน่ะหา
เลย
อ่า ยายพันธุ์ก่อน
บ่จับ บ่จับลูกบ่จับมันสิเท
อ่า
เล็ดนะ
เอายาไปให้เพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยอ่า
บ่เฮ็ดอันนี้ฮะมันบ่แม่นแนวลิ้นลูกบ่เอา
กับมันซื้อน้ำซื้อในไปให้อันน่ะน้องตาก่อนเนาะ
จับอย่างอื่นบ่จับมันฮะ
อ่าทางอันน่ะ
มันแตกตุ้มเลยหาระเบิดใช่มั้ย
ลุงเพิ่นเสียพี่น้องเอ้ยอันนี้ก็มีแต่ว่า เอาไปใส่ตู้เย็นไปเด้อเอาไว้กินแค่นั้นก็
จะสิหาไผ
แมลงพร้อม หึ
หาไผ
หาหาหยัง
จะสิไปไสแหละ
ไปลิ้น
ไปหาไผ
ฮะ ไปหาลิ้นไปบ่
ไปเล่นแล้วไปไส โอ้ย
<laughs> ไปกรุงเทพไปบ่
ไป
แหมเคยไปบ่กรุงเทพ
เธอไป
เคยไปกับไผ
ไปกับอีพ่อ
ไปกรุงเทพมานะบ่เพิ่นจังตัดหัวหลุน
โดย
แหน่โดยอีก โอเคซันค่อยกลับก่อนเด้อบัดนี้เด้อสบายดีพ่อแม่พี่น้องเด้อ
โดย
สบายดีลูก
สบายดี
นะ อ่าว่าจุบเจือแหละว่าจุบเจือ
สบายดีพ่อ
ตั้งใจตั้งใจ
สบายดี
พี่น้อง
ขอบใจแหละขอบใจ
ขอบใจ
ขอบใจเด้อ
ผู้ใหญ่เพิ่นเด้ ขอบใจเด้อ
สบายดี เว้าสบายดี
สบายดี
ขอบคุณหลายเด้อ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
อ่าที่เฮ็ดเฮือนให้ลูกน้องใช่ไหม
พ่อแม่พี่น้อง
มีเหตุเรื่องในน้องสิไหม
โดย
ขอให้ดีมีแห้ง
ขอให้ดีไปแห้งพอเตียงก็ให้ให้ดีไปแห้ง้
เอ ยสาธุให้ผู้ใหญ่เพิ่นอยู่ดีมีแฮงนำแหละ
สาธุ เด้อ
ให้ผู้ใหญ่ใจดีอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ให้ ให้ผู้ใหญ่ใจดีดีไม่แห้งเด้อ
นบมือนำนบมือแหละ โดย
ร่ำไปรวย
อ่า
ให้ร่ำให้รวย
สุขภาพร่างกายแข็งแรง
อ่า
แต่ว่าหาแกงแห้งให้เป็นกำลังใจให้น้องสมัยเด้อ
เป็นกำลังใจ เอ
สาธุ
สาธุ
ออ่ะสาธุ
สาธุ
เออ
เอาระเบิดตัวนี้
แน่คืนเลยเป็นงานได้เดี๋ยวนี้ว่าจบแล้วก็ให้คืนเลย เนาะ อ่าไปฉันค่อยกลับกันเด้อวันนี้เด้อเอาไปแช่ไว้ให้แช่ตู้เย็นไว้สู่ลุงกินตอนเที่ยงเด้อ โดยอ่าบ๊ายบายก่อนสบายดีกันสบายดีกัน
สบายดี
เออ ไปจ้ะพี่น้องเลย ไปโอเคอ่าสั้นๆเลยกลับป้าเด้อไอ้เด้อวันนี้เด้ออ่ามีอะไรก็โทรหาเด้อ อ่าพี่น้องเอ้ยมีแต่เพิ่นก็คอยเฮ็ดปอกแป๊กไปแหละโตงานหนักๆนี่ก็คือยกเสาหั่นแหละเนาะต้องใช้หลายคนพี่น้องเอ้ยแต่ว่ามื้อนี้ก็ได้นักอ่า นักอันน่ะกล้ามมา ยกซอยพี่น้องเอ้ยระดับแข่งชนนักขีด <laughs> ไอ้สร้างว่า
จังแม่นบ่แม่น จังแม่นบ่แม่น
จักแม่นบ่แม่นอันนี้ก็
เอา
พี่น้องเอ้ย
คนยกได้เนาะ
เออโดยโดยโดย
คนเฮายังยกได้เนาะ
อ่าแม่นก็ชมเชยซอยกันเนาะอ่าพี่น้องเอ้ยทั้งพ่อน้องใส่ไม้ก็เฮ็ดซอยกัน
เห็นพอตอนไหนเพิ่งเพิ่งมอนก่อนโทรศัพท์หน่อย
อืม อืม ปิดก่อนโทรศัพท์หน่อยละเออมันมันเข้าพี่มันเข้าพี่
เข้าของเพิ่นน่ะ
อ่า
เดี๋ยวยังเบิ่งคอยให้เบิ่งเอาจับเนี่ยนี่
โดย <laughs> เอาจากสั้นน่ะเด้อไอ้เด้อกลับป้าเด้อบัดนี้เด้อเนี่ยใดก็โทรหาโดยโดยพี่น้องเอ้ยพอดีเพิ่นก็พักมันเด็ดเลยอ่าเพิ่นเทอัน นี่ พวกเสาตีนเสาตีนหยังไว้ให้มันแน่นตอนแรงๆเพิ่นก็มาขุด ขุดร่องพี่น้องเอ้ยบัดนี้อ้าโธ่ นี่ปูนเพิ่นก็ยัง กอยไว้อยู่เนาะ ก็โอเคแหละพี่น้องเอ้ยเนาะก็อ่าเรียบร้อยแล้วบัดนี้เนาะอ่ามาบ่ทันมื้อนี้บ่คือเฮือนน้องธงเฮือนน้องธงแหละเพิ่นค่อยเป็นค่อยไปนะแต่นี่พอดีทางคนมาส่งปูนว่าซั่นสามคนพี่น้องเอ้ยอ่าคนมาส่งปูนแล้วเพิ่นก็เห็นแล้วเพิ่นยกซอยก็เลยยกเอายกเอาว่าเพิ่นเฮงเนาะหนักกล้ามว่าซั่นป๊าโธ่พี่น้องเอ้ย ก็เลยถือว่าโชคดีไปสำหรับเพื่อนน้องสายไหมเนาะ เอาก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพี่น้องเอ้ยสำหรับอ่ามื้อนี้ก็ผู้ใหญ่ใจดีเบิดสุขุสู่คนเนาะอ่าที่ได้สดได้ซอยเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะเข้ามาพี่น้องเอ้ยทางบ่เตียงตอนนี้ก็ จุบตะขาสร้างแล้วก็ก่อเอวเด้อพี่น้องเด้อ อ่าถ้าผู้ใดอยากต่อเติมไปอีกหรือว่าเรื่องโครงหลังขอบหลังคาประตูหน้าต่างมันยังก็ซอยเข้ามาได้พี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่เตียงก็คือยังมีงบอยู่ให้ค่าสร้างแล้วก็ก่อเอว แล้วก็จบพี่น้องเลยเนาะก็เอวเทคานนั่นแหละเรื่องโครงหลังขอบหลังคายังบ่มีตอนนี้พี่น้องเอ้ยยังขาดแคลนเรื่องหลังคาแล้วก็บานประตูหน้าต่าง นี่ยังหลายๆอย่างเนาะ เอาแต่ไรก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องอ่าที่ได้ช่วยเข้ามาคนละเล็กคนละน้อยเนาะก็ขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งปวงเด้อพ่อแม่พี่น้องอ่าบ่ว่าสิเฮ็ดธุรกิจการงานหยังก็ขอให้รุ่งเรืองอ่าตลอดปีและตลอดไปขอให้ราบรื่นในชีวิตประจำวันเนาะตอนนี้ก็เฮ็ดเฮือนให้น้องสายไหมกำลังก่อตั้งขึ้นพี่น้องเอ้ยหลังใหญ่ขนาดเนาะความกว้างก็เก้าคูณหกเมตรพี่น้องเอ้ยเฮือนมาตรฐานสำหรับบุคคลทั่วไปเลยแหละพี่น้องเอ้ยเนาะ อ่าก็ถือว่าใหญ่กว่าเฮือนน้องทงสักหน่อยพี่น้องเอ้ย อ่าสักเล็กสักหน่อยก็บ่หลายปานใดเนาะ อ่าเอ้าจังได๋มื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวกลับก่อนบัดนี้เพิ่นยกหยังเรียบร้อยแล้วก็สิขอตัวเดินทางไปต่อเนาะต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดซุผู้ซุคนที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาพี่น้องเอ้ยสำหรับมื้อนี้บ่เตียงขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้องเบิดซุผู้ซุคนเนาะ